นี่คือวัดที่หลายคนอาจจะเคยไปแล้วหรือยังไม่เคยไป เป็นวัดที่เกิดจากชุมชนชาวมอญในครั้งอดีต ที่ปัจจุบันนี้มีความยิ่งใหญ่และอลังการครับ และที่นี่ยังมีวิถีชีวิตมีตลาดชุมชนที่เต็มไปด้วยพืชผักสวนครัวของชาวบ้าน เป็นลมหายใจของผู้คนที่อาศัยอยู่ริมคลองครับ
นี่คือเรือที่พระคุณเจ้าท่านนะจะนั่งแล้วก็ ขึ้นล่องเรือไปแล้วก็จะมีการใส่บาตรกันบนเรือลำนี้ อันนี้เป็นเรือแบบมอญนะทุกคน นี่เราถามคุณพี่เขาบอกว่านี่คือเรือแบบ เป็นเรือประจำเลยนะ ที่จะใช้ในการให้พระเนี่ยบิณฑบาตตอนเช้า อันนี้ส้ม
มะนาว
โอ้ มะนาว
อ่ะ
มะนาวอะไรคุณอานี่
เขาเรียกมะนาวใหญ่
มันเปรี้ยวไหมเอาจริงๆ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ โอ้โห
เอาไปชงใส่น้ำผึ้งกินแล้วใส่น้ำแข็งอร่อย
เหรอฮะขายยังไงครับอย่างเงี้ย
ลูก5 บาท
ลูกละ5 บาท
เข้าแถวครับเข้าแถวเข้าแถว นะครับกับพี่ๆไปเลย
แล้วเรามากันที่วัดนี้ฮะตรงกับวันเด็กด้วยนะคือบรรยากาศวันเด็กคือสีสันคือแบบเด็กๆเขาแบบ มีกิจกรรมให้ทำตลอดอ่ะคือมีตั้งแต่แบบมีเวทีกลางแล้วก็มีทำแบบเขาเรียกว่าร่วมเล่นเกมแล้วก็ประกาศชื่อเมื่อกี้เขาวิ่งกันแบบ กำลังไปเข้าห้องน้ำนะวิ่งออกมาแบบวิ่งกันแบบกระจุยกระจายเลย
รวมถึงของศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกกล่าวขานในเรื่องคงกระพันชาตรีของตะกรุดโทนที่อดีตท่านเจ้าวาดได้สร้างขึ้นมา และเราก็จะไปแวะร้านคาเฟ่ที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีกาแฟแบบ special ในสไตล์สวนอังกฤษสวนเล็กๆแห่งหนึ่งที่ไม่ไกลจากตัววัด เพราะสถานที่เราจะไปก็คือวัดไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดไทรน้อยนะบรรยากาศในวันนี้ก็คือ สนุกสนานมากเลยอะแล้วเรามากันที่วัดนี้ฮะตรงกับวันเด็กด้วยนะ คือบรรยากาศวันเด็กคือสีสันคือแบบเด็กๆเขาแบบ มีกิจกรรมให้ทำตลอดอ่ะคือมีตั้งแต่แบบมีเวทีกลางแล้วก็มีทำแบบเขาเรียกว่าร่วมเล่นเกมแล้วก็ประกาศชื่อเมื่อกี้เขาวิ่งกันแบบ กำลังไปเข้าห้องน้ำนะวิ่งออกมาแบบวิ่งกันแบบกระจุยกระจายเลย
และดูเหมือนว่าในวันนี้เองนะครับในส่วนพื้นที่จอดรถของวัดก็ได้ทำให้เป็นพื้นที่ของเราเด็กๆที่มาสนุกกับกิจกรรมซึ่งในเมืองไทยบ้านเรานะครับก็ถือว่าวันนี้เป็นวันของพวกเขาเราเด็กๆที่จะมีความสนุกกันเต็มที่มีของขวัญของเล่นอุปกรณ์การเล่าเรียนที่รับแจกจากผู้ใหญ่ใจดี ที่วัดเขาจะมีตลาดน้ำอยู่ริมคลองพระพิมลครับเป็นตลาดน้ำของชุมชนที่มีของกินของขายโดยเฉพาะพืชผักจากสวนไร่ของชาวบ้านครับ
คือจะบอกทุกคนว่าเป๊ปซี่ที่นี่เขาอร่อยมากนะทุกคน อร่อยมาก อาจจะไม่เหมือนเป๊ปซี่ที่ไหนก็ได้นะไม่ใช่หรอกเพราะเราหิวแล้วคือกินอะไรตอนนี้เข้าปากคืออร่อยหมดอะ นี่คือเรือที่ พระคุณเจ้าท่านนะจะนั่งแล้วก็ขึ้นล่องเรือไปแล้วก็จะมีการใส่บาตรกันบนเรือลำนี้ อันนี้เป็นเรือแบบมอญนะทุกคน นี่เราถามคุณพี่เขาบอกว่านี่คือเรือแบบ เป็นเรือประจำเลยนะ ที่จะใช้ในการให้พระเนี่ยบิณฑบาตตอนเช้า
จริงๆ แล้วตลาดแห่งนี้นะครับคงความสภาพดั้งเดิมในความเป็นไทยอยู่เยอะมากเลยนะ และก็ยังเป็นจุดชมวิวที่มีสะพานโค้งสูงที่ทำจากไม้เชื่อมทั้งสองฝั่งเอาไว้ด้วยกัน และในทุกๆวันยามเช้าในวันเสาร์อาทิตย์ ในตลาดก็จะมีประเพณีตักบาตรครับ โดยชาวบ้านก็พากันแต่งชุดไทยออกมาต้อนรับพระและก็ใส่บาตรกัน
อันนี้ส้ม
มะนาว
โอ้ มะนาว
อ่ะ
มะนาวอะไรคุณอานี่
เขาเรียกมะนาวใหญ่
มันเปรี้ยวไหมเอาจริงๆ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ โอ้โห
เอาไปชงใส่น้ำผึ้งกินแล้วใส่น้ำแข็งอร่อย
เหรอฮะขายยังไงครับอย่างเงี้ย
ลูก5 บาท
ลูกละ5 บาทโอ้โหมะนาวมะนาว
เรียกได้ว่าที่ริมคลองนอกจากจะมีตลาดน้ำชุมชนแล้วนะครับ ในพื้นที่แถวๆนี้ก็จะมีประติมากรรมทางความเชื่อและจิตวิญญาณตั้งอยู่มากมายอีกเช่นกัน
โอ้โหนี่คือ ตะกรุดหรือเปล่า โอ้นี่ตะกรุดยักษ์นะฮะทุกคนว้าว
และความพิเศษของวัดไทรน้อยแห่งนี้นะครับก็อยู่ที่ศาลาหลังนี้ครับที่ด้านหน้าจะมีวัตถุมงคลชิ้นใหญ่ที่ถูกเรียกกันว่าตะกรุดโทนครับว่ากันว่านะครับหลวงพ่อประสิทธิ์สิทธิกาโลอดีตท่านเจ้าอาวาสครั้งเมื่อท่านบวชได้ไม่นานนะครับก็เข้าไปในโบสถ์เพื่อที่จะทำตะกรุดและตอนนั้นเองนะฮะท่านก็ได้ชวนพระเพื่อนเข้าไปด้วยรูปหนึ่งท่านบริกรรมสร้างตะกรุดจนถึงตี 3ของอีกวันและท่านก็ได้สร้างขึ้นมา2ชิ้นชิ้นหนึ่งก็ให้พระเพื่อนไปแต่หลังจากนั้นไม่นานพระเพื่อนก็ลาสิกขาก็ได้ไปสร้างวีรกรรมทำให้ต้องโดนฟันโดนแทงแต่ก็ฟันไม่เข้าเพื่อนของท่านจึงมั่นใจในตะกรุดของหลวงพ่อท่านมากจนข่าวก็ได้ลือสะพัดออกไปว่าตะกรุดของหลวงพ่อประสิทธิ์ไม่ธรรมดาและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของอานุภาพของขลังชิ้นเอกชิ้นนี้ครับ ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2430 ครับก็จะมีคนมอญหลายๆหมู่บ้านจากมหาชัยบ้างบ้านแพ้วบ้างบ้านไร่บ้างเข้ามาถักถางป่าเพื่อจับจองที่ดินอาศัยเพราะมีการขุดคลองและในช่วงนั้นเองก็ได้หลวงตาโจ๊กนะครับหรือหลวงปู่โจ๊กได้เข้ามาช่วยชาวบ้านสร้างวัดด้วยต้นไม้ที่พากันไปตัดโค่นนั่นแหละครับจากพระรูปแรกจนกลายเป็นวัดที่มีพระหลายๆรูปมาร่วมกันจำพรรษาและในก่อนหน้านั้นวัดแห่งนี้ก็มีชื่อเดิมที่เรียกกันว่าวัดสาลีมุนีภิรมย์ที่ก็แปลว่าพื้นที่ที่มีพืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์และเป็นที่รื่นรมของผู้รู้อาจจะแปลความหมายยาวสักหน่อยแต่ด้วยความที่ชื่อเรียกยากทางเจ้าคณะจังหวัดจึงเลยตั้งชื่อให้ใหม่ให้มีการจดจำและเรียกได้ง่ายขึ้นจึงตั้งชื่อวัดให้ใหม่ว่าวัดไทรน้อยเพราะในบริเวณใกล้เคียงกันนั้นมีวัดไทรใหญ่อยู่ก่อนหน้าแล้วจึงทำให้ชื่อวัดไทรน้อยแห่งนี้เป็นที่จดจำมาจนถึงยุคปัจจุบันครับ
นี่เราก็เดินมาตรงด้านหลังมณฑปก็จะมีศาลหลวงปู่โจ๊ก ก็เป็นพระรูปแรกที่ท่านได้มาสร้างวัดนะ นี้เป็น ของเสริม option เสริม มีช้างมีม้ามีไก่ แล้วก็มีกุมารของเล่นกุมารเฮ้ยตรงนี้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โหหลายตัวเลยแหละ โดยเฉพาะม้าลาย นี่ครับม้าลายแสดงบ่งบอกถึงความศรัทธานะที่คนเขาก็มาน่าจะมาขอพรขอกับหลวงปู่แล้วก็สำเร็จก็จะเอาของอันนี้มาถวาย
และไม่ไกลกันนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะเดินทางเข้าไปกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อประสิทธิ์ที่ร่างของท่านจะอยู่ในเรือนแก้วครับและในอาคารหลังนี้นะครับก็จะถูกจัดเป็นสถานที่รวบรวมวัตถุมงคลของใช้ในความเป็นพระมีพระเครื่องพระโบราณนะครับมีของปลุกเสกที่หาดูได้ยากมีคัมภีร์วิชาศาสตร์ปลุกเสกฉบับภาษามอญซึ่งในแต่ละเล่มเองก็ล้วนโบราณอย่างมากเลยครับ
แล้วก็เดินอยู่บริเวณรอบๆโบสถ์แล้วอยู่ตรงนี้คือลมเย็นมากนะและช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อากาศบ้านเราเมืองไทยนะครับผมยังอยู่ช่วงแบบ มีความอุณหภูมิคือลดลงนะจากหลายๆวันก่อนคือเริ่มจะร้อนแต่ตอนนี้คือเย็นลงได้มา2วันแล้วก็ถือว่าดีมากนะตอนนี้ผมก็เดินมาตรงที่ พระเจดีย์นะฮะโอ้โห เอาเรื่องกันนะเนี่ยความงามนะฮะทุกคน
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าพื้นที่ของวัดทั้งหมดในปัจจุบันนี้นะครับยังคงมีการก่อสร้างหลายอย่างใช้เวลานานหลายปีเพราะยังขาดทุนทรัพย์ในการสร้างและหลายอย่างก็สร้างไว้เสร็จแล้วนะครับมีความสวยงามอย่างมากและที่สุดของวัดไทรน้อยแห่งนี้นะครับนอกจากจะเป็นวัดของชาวนนทบุรีแล้วนะครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาที่มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่อย่างมากอีกด้วยครับ
ตามจุดต่างๆเนี่ยเยอะอยู่นะแต่ละจุดก็มีความดึงดูดสายตามากๆนะครับผม ไป ตอนนี้ก็เห็นว่าหลังคาเขายังคง ดำเนินการสร้างนะเพราะว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนาะแต่ด้านหน้าเหมือนจะมีเป็นน้ำตกนะครับเป็นเขาทำเป็นแบบจำลองน้ำตกจำลองที่ใหญ่มากนะใหญ่อลังการเอาเรื่องเลยล่ะ
จริงๆแล้วที่ทุกคนเห็นตรงนี้คือเขาพระสุเมรุครับเรามาทำความรู้จักกับเขาพระสุเมรุลูกนี้กันก่อน ตามคติทางศาสนานะครับใจกลางของจักรวาลจะมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งครับที่มีความยิ่งใหญ่และก็เป็นที่อยู่ของภพภูมิต่างๆโดยภูเขาจะถูกล้อมไปด้วยภูเขาวงแหวนทั้ง7ชั้นเรียกว่าสัตตบริภัณฑ์และระหว่างภูเขาในแต่ละชั้นก็จะมีมหาสมุทรขั้นเรียกว่าสีทันดรสมุทรบริเวณเชิงเขานะครับเป็นที่อยู่ของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาและในส่วนยอดของภูเขาจะเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และรอบๆภูเขานั้นจะมีทวีปทั้ง4และเราเองนะครับก็จัดอยู่ในทวีปทวีปหนึ่งที่เรียกกันว่าชมพูทวีปครับ และที่นี่นะครับก็จะเป็นหนึ่งในประติมากรรมที่สุดของโลกเลยก็ว่าได้ที่วัดไทรน้อยแห่งนี้กำลังสร้างขึ้นมาครับ และที่ทุกคนเห็นตรงนี้ก็คือในส่วนของวิหารคดพระเจดีย์มุนีภิรมย์ครับซึ่งก็เป็นเจดีย์ทรงระฆังที่มีขนาดสูงใหญ่เป็นเจดีย์ที่หลวงพ่อประสิทธิ์ท่านได้แบบมาจากพม่าตอนที่ท่านไปจาริกธรรมในสมัยก่อนครับ
พาทุกคนขึ้นมาที่เจดีย์มหาเจดีย์มุนีภิรมย์ นี้ก็พาทุกคนนะมาอยู่ด้านบนพระเจดีย์แต่ว่าถ้าเราจะขึ้นไปที่องค์เจดีย์ด้านบนจริงๆอ่ะ ก็คือเราต้องขึ้นไปอีกนะฮะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะมีบันไดขึ้นไปอีก ทอดขึ้นไปถึงองค์พระเจดีย์เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นบันไดนี้ไปนะครับขึ้นไปปุ๊บปุ๊บตรงนั้นก็คือจะเข้าถึงใกล้กับพระเจดีย์ จุดศูนย์กลางมากที่สุด
แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในอาคารชั้นกลางครับที่สาธุชนสามารถเข้ามากราบไหว้สักการะได้ และด้านในนี้นะ นอกจากจะมีพระประธานหลักแล้ว ในอาคารนี้ก็จะเต็มไปด้วยพระพุทธรูปยุคเก่า มีพระพุทธรูปศิลปะมอญที่ประดิษฐานอยู่ตามเสา มีประติมากรรมเก่าแก่อยู่หลายชิ้นเลยนะครับ และเราก็เข้ามาทิ้งท้ายกันที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากวัดเลยนะ เป็นร้านที่อยู่ในโครงการหมู่บ้านและที่สำคัญนะครับเป็นร้านเล็กๆที่ไม่เล็กในเรื่องคุณภาพครับร้านนี้ชื่อว่าสมเกียรติคาเฟ่ครับ
ผมเราก็มาอยู่ในบรรยากาศร้านสมเกียรตินะครับผมเป็นร้านกาแฟที่มีคุณภาพนะครับผมพื้นที่ร้านก็ใช้ความเป็นบ้านนะครับแล้วก็มีความตกแต่งเป็นร้านกาแฟ ชื่อว่าร้านสมเกียรตินะครับผมว่าถือว่าเป็นบรรยากาศที่ร้านที่มีการจัดวางของไม้ดอกไม้ประดับในแต่ละส่วนแต่ละจุดได้ แล้วก็ให้ฟีลความเป็นแบบสวนอังกฤษนะครับผม
ถ้าว่าในเรื่องของการตกแต่งร้านที่มีบรรยากาศสวนสไตล์เมืองนอกเลยนะ เขาตกแต่งได้ดีเลยทีเดียว ถือว่าน่าจะเป็นตัวเลือกสำหรับคนหากาแฟทานในยามบ่ายๆ ในส่วนรสชาติแล้วนะครับก็เกินคาดไว้มาก เพราะที่นี่เขาทั้งคั่วเองมีโรงคั่วในบ้านด้วย ถ้าใครสนใจก็ไปลองแวะชิมได้ตามที่อยู่นี่เลยครับ
ครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมที่พาเพื่อนนะพาไปชมวัดไทรน้อยนะฮะแล้วมาปิดท้ายกันที่ร้านสมเกียรติคาเฟ่นะฮะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อจะติดตามในคลิปต่อๆไปนะที่ผมจะเอาสถานที่น่าสนใจนะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับสำหรับ EP วันนี้นะฮะต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมและพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ แล้วเจอกัน